จากกัญชายาเสพติดให้โทษประเภท 5 สู่กัญชาทางการแพทย์และงานวิจัย กระทรวงสาธารณสุขได้เริ่มนำกัญชามาใช้ทางการแพทย์ตั้งแต่ปี 2562 นะคะ โดยมีเจตนารมณ์ในการนำมาใช้ทางการแพทย์และการวิจัย ซึ่งที่ผ่านมาได้ดำเนินการเปิดคลินิกกัญชาทั่วประเทศ 938 แห่งแล้วนะคะ เป็นหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุข 860 แห่งค่ะ และเอกชนอีก 78 แห่ง มีแพทย์ที่ผ่านการอบรม 7,500 คนนะคะ และยังมีแพทย์แผนไทย 7,860 คนค่ะ ซึ่งเป็นบุคลากรที่ได้รับการอบรมแล้วนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ได้มีการนำกัญชาไปใช้ในงานวิจัยตั้งแต่การปลูกการแปรรูปนำไปใช้ประโยชน์ และการบริหารจัดการมากกว่า 60 งานวิจัยแล้วนะคะ โดยกรมการแพทย์ได้ใช้สารสกัดกัญชาทางการแพทย์ในการรักษาผู้ป่วย โดยมีข้อบ่งชี้เพื่อนำมาใช้ใน 3 ประเด็น 1 คือกลุ่มที่ได้ประโยชน์โดยมีเอกสารอ้างอิงมีการศึกษาวิจัยชัดเจนนำมารักษาใน 6 กลุ่มโรคค่ะ กลุ่มผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ได้รับยาเคมีบำบัด เด็กที่มีอาการชักและดื้อยาทุกชนิด ผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย ผู้ป่วยปลอกประสาทเสื่อมแข็ง และอาการปวดประสาทส่วนกลาง สถาบันประสาทวิทยาได้นำมาใช้ และศึกษาวิจัยพบว่าได้ผลดี ซึ่งตรงกับผลการศึกษาของต่างประเทศ และนำมาใช้ช่วยเพิ่มความอยากอาหารในผู้ป่วยเอดส์ 2 คือกลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์ค่ะ โดยโรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่ทำการศึกษาในกลุ่มพาร์กินสัน ได้ผลร้อยละ 30-40 และอยู่ในระหว่างศึกษากลุ่มปลอกประสาทอักเสบ อัลไซเมอร์ และโรคทางระบบประสาทอื่นๆ 3 คือกลุ่มที่อาจจะได้ประโยชน์ อาทิ การใช้ในผู้ป่วยมะเร็งค่ะ โดยได้ทำการทดสอบในหลอดทดลอง พบว่าสารสกัดกัญชาสามารถยับยั้งเซลล์มะเร็งได้ จำเป็นต้องมีการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมต่อไป ทั้งนี้การใช้กัญชาทางการแพทย์ควรเป็นทางเลือกสุดท้าย ผู้ป่วยควรได้รับการรักษาด้วยวิธีอื่นก่อน ปัจจุบันกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะ มีตำรับยากัญชาแผนไทย ที่ประชาชนสามารถนำมาใช้รักษาสุขภาพจำนวน 19 ตำรับ และมีการผลักดันยากัญชาแผนไทย 5 รายการนะคะ คือยาแก้ลมแก้เส้น ยาสุกไสยาสน์ ยาทำลายพระสุเมรุ น้ำมันกัญชาหมอเดชา และน้ำมันกัญชาทั้ง 5 สู่ชุดสิทธิประโยชน์และบัญชียาหลักแห่งชาติค่ะ จากข้อมูลในปีงบประมาณปี 2564 มีประชาชนที่ใช้น้ำมันกัญชาทางการแพทย์ และยาแผนไทยที่มีกัญชาผสมปรุงจำนวน 238,865 ราย สำหรับการควบคุมกัญชาและกัญชงก่อนกฎหมายจะประกาศใช้ กัญชายังเป็นสมุนไพรควบคุมอยู่นะคะสำหรับการวิจัย การส่งออก การแปรรูปเพื่อการค้ายังไม่สามารถทำได้ทันทีค่ะ ทำผิดมีโทษทั้งจำทั้งปรับนะคะ